ค่ะปีนี้ก็มี กิจกรรมหลายกิจกรรมนะคะโดยเฉพาะ ในเรื่องของการประกวดสุนัขสวยงามนะคะเรามี สุนัขมาจากต่างประเทศจำนวนมากแล้วก็มีทั้งหมดสิบกลุ่มนะคะจะเป็นการประกวดสุนัขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมแรกและสำคัญมากกิจกรรมที่สองก็คือเพื่อส่งเสริมการ อาชีพของผู้ที่ตัดแต่งขนสุนัขนะคะเรามีเรามีคลับของผู้ตกแต่งสุนัขซึ่งจะมาทำการประกวดนะคะและเป็นการประกวดในระดับ นานาชาตินะคะของประเทศไทยซึ่งกิจกรรมนี้ทำให้เห็นว่าการตัดแต่ง ขนสุนัขสวยงามนี่เป็นเรื่องที่น่าสนุกสนานและสวยงามมากนะคะกิจกรรมที่สามแน่นอนก็คือเรื่องของพิทบูนะคะพิทบูเนี่ยจะเป็นสุนัขที่ถูกเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นสุนัขดุร้ายแต่จริงๆแล้วพลังมหาศาลที่สุนัขมีเนี่ยก็ทำให้สุนัขเนี่ยจะต้องมีการใช้พลังงานออกมาเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้จะเห็นสุนัขพิทบูในการลากของหนักในการยกของหนักและมีการ แสดงถึงความสามารถที่เชื่อฟังนะคะและเป็นสุนัขที่น่ารักมากแล้วก็กิจกรรมที่สี่ก็เป็นพวก fun fun game นะคะซึ่งทางกลุ่มผู้จัดก็ของทีมเราเนี่ยคิดกิจกรรมหลักๆมาเช่นมามาหาแม่มาหรือว่าเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการเลียนะคะว่าสุนัข ไหนที่จะเลียได้อาหารได้เร็วที่สุดแล้วก็เรายังมีพวก กิจกรรมที่เป็นส่งเสริมในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสุนัขกับเจ้าของอีกหลายแบบนะคะแล้วก็วันปีนี้ก็จะมีกิจกรรมที่ได้รับรางวัลนะคะเรามีรางวัลเชิญชวนถ้าหากพาสุนัขมาก็มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้รางวัลกลับบ้านซึ่งเป็นกิจกรรมง่ายๆทั้งนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของ adoption นะคะในเรื่องการรับเลี้ยงสุนัขจรนะเป็นประเภทสุนัขที่ได้ถูกทอดทิ้งซึ่งเราเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมกับสมาคมแล้วก็มูลนิธิต่างๆก็เชิญมาถ้าหากว่ามาบริจาคมาร่วมมีน้ำใจเราก็จะมีของขวัญและรางวัลให้ทุกรายการเลยนะคะงั้นแวะมาแล้วมาดูความน่ารักของสุนัขหลายๆประเภทนอกจากนี้เราก็จะมีเรื่องของการ จับรางวัลซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรมที่ใหญ่เพราะว่าปีนี้เราเพิ่มรางวัลที่เป็นมูลค่าถึงหลายแสนบาทนะคะก็ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานแล้วก็ซื้อบัตรเข้ามาชมนอกจากได้ร่วมทำบุญกับหนึ่งบาทเพื่อเจ้าตูบหิวโหยแล้วยังได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกนะคะก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่เราหวังว่าจะช่วยให้ ทุกท่านที่มาเที่ยวงานในวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่หห้า หกเมืองทองธานีนะคะเป็นพื้นที่ถึง หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะคะมีบูธทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ บูธ มีประมาณ ห้าร้อย แบรนด์ พร้อมที่จะให้โปรโมชั่น แล้วก็มีของที่มีคุณภาพมากๆ ถ้าหากเรารออยู่นะคะ ว่าจะมาจับจ่ายใช้สอยหรือมาเลือกสิ่งใดก็ตามสำหรับสุนัขของเรา ก็ขอเรียนเชิญมหกรรมสุนัขที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะ ก็คือ Thailand International Dog Show แล้วก็มาพบกับดารามาพบกับกิจกรรมหลากหลายนะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านมาด้วยความยินดี แล้วก็สุนัขเข้าฟรีทุกตัวนะคะ มาในวันนั้นได้รับการดูแลอย่างดีและได้ของขวัญ แล้วก็ยังมีความสนุกในเกมต่างๆด้วย ขอบคุณมากค่ะ